SuperMaps X ของ Simple Harmonic Simple Harmonic นะครับ เก๋าหน่อยน้อง โอเคป่ะ นะไอ้คำว่าเก๋าของพี่เนี่ยมันมีความหมายแฝงนะครับ พี่ต้องการเก๋าจริง ๆ นะ แต่ไม่ใช้แบบเก๋ากวนตีนนะครับ นะเก๋าแบบใช้ชีวิตเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่าอ่ะมาดูกันหน่อยว่า key idea คืออะไรบ้างหนึ่งคือ Simple Harmonic น้องต้องบอกตำแหน่งให้เป็น นะหนึ่งใน Simple Harmonic คือดูวิธีคิดพี่นะครับหนึ่งคือต้องบอก บอกตำแหน่งให้เป็นครับ เมื่อบอกตำแหน่งให้เป็น อย่างที่สองคือน้องต้องเซตสมการได้ และถ้าน้องเซตสมการได้น้องต้องรู้จักค่า มากสุด maximum กับค่าน้อยสุด minimum แล้วก็สุดท้ายเนี่ยน้องต้องรู้สิ่งที่เรียกว่าโอเมก้าหรือคาบการสั่นของ Simple Harmonic จบครับ นี่คือ สี่ หัวใจของ Simple Harmonic นะครับ บอกตำแหน่งเซตสมการรู้ค่า max ค่า min และรู้ โอเมก้า หรือมันสั่นเร็วสั่นช้านั่นเอง โอเมก้าเยอะแปลว่าสั่นเร็ว โอเมก้าน้อยแปลว่าสั่นอะไร สั่นช้า ถ้าสั่นงี้ช้า ถ้าสั่นงี้ เร็ว โอเคป่ะอ่าเพราะนั้นพอเป็นอย่างนี้ลองมาไล่ดูนะครับ step แรกบอกตำแหน่งคืออะไรครับ เวลาเราพูดถึงการบอกตำแหน่ง นะเราพูดถึงการบอกตำแหน่ง Simple Harmonic เราจะล้อการบอกตำแหน่งของ Simple Harmonic กับมุมเฟสของวงอะไรบอกไปแล้วรอบนึง วงกลมใช่ป่ะนะเราจะบอกการบอกตำแหน่งกับมุมเฟสของวงกลมนะครับ ซึ่ง Simple Harmonic แบบ Standard เขาจะนิยมให้จุดเริ่มต้นเป็นตำแหน่งสมดุล แล้วถ้าตำแหน่งตัวนี้เป็นตำแหน่งสมดุลก็แปลว่า ถ้าเกิดว่าสมมุติว่านะครับพี่มีวัตถุเนี่ยไปผูกแล้วไปติดกับสปริงประมาณนี้โอเคป่ะ get เนาะ เพราะนั้นเวลามันสั่นกลับไปกลับมาเนี่ยสมมุติว่ามันสั่นกลับไปกลับมาแบบไกลสุด มันก็จะอารมณ์ว่าสั่นกลับไปกลับมาประมาณนี้เห็นป่ะ เนี่ยกลับไปจนถึงไกลสุดแล้วก็ดีดกลับไปกลับมา เวลาสปริงมันลั่นมันดีดเคลียร์เนาะ นะแต่ว่าเวลาเราเริ่มต้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าขอวาดอีกรูปหนึ่งนะครับ นะเพื่อเป็นตัวบอกตำแหน่งที่แท้จริง เราก็เลยจะมองว่าสมมุติว่าตอนแรกลูกบอลมันอยู่ตรงนี้เห็นป่ะคือตำแหน่งตรงนี้ มันก็จะไปตรงกับตรงนี้เขาเรียกว่ามุมกี่องศาครับตีโกนครับ กี่องศาครับ ศูนย์องศาใช่ป่ะหลังจากนั้นไอ้ลูกนี้มันทำไมครับอีลูกนี้มันขยับจนมันขึ้นไปที่ตำแหน่งข้างบนนี้นะครับ สมมุติว่ามันสั่นจนไปขึ้นตำแหน่งข้างบนนี้ นี่คือขาขึ้นไปเห็นป่ะ มันก็เหมือนกับอะไรครับตำแหน่งที่เป็นเฟสของวงกลมที่มันสะท้อนภาพขึ้นมาอยู่ที่ตำแหน่งสูงสุดนี่เห็นป่ะ เห็นป่ะเพราะนั้นที่ตำแหน่งตรงนี้เรานับเป็นกี่องศาตอบให้ชื่นใจหน่อย เก้าสิบโอเคป่ะเก้าสิบองศา นะแล้วถ้าเกิดว่ามันต่อลงมาประมาณนี้ นะประมาณนี้พี่จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับเพราะเวลาเราไล่ตำแหน่งมันจะไล่ง่ายอ่ะเอาค้างตรงนี้เลยเว้ยถ้าตรงนี้คือมุมอะไรน้อง เออถ้าค้างตรงนี้คือมุมอะไรก็แปลว่าเวลาเราสะท้อนเงาไปเนี่ยมันก็ต้องไปตกที่ตรงนี้เห็นปะ นี่คือตำแหน่งที่สามนะครับที่มันจะไปตกหรือสังเกตนะครับว่าลักษณะการไปของ Simple Harmonic เนี่ยมันก็จะมีมุมเฟสวนไปเรื่อยๆเห็นปะ เห็นปะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดว่ามันดีดกลับแบบนี้นะครับดีดกลับมาด้านตรงกันข้ามนี้เลยปิ้วไปอยู่ฝั่งนี้เลยปะ นะในทางปฏิบัติคือน้องดูบนจอครับสปริงมันก็คือลั่นขึ้น แล้วก็ดีดกลับลงมาจนถึงตำแหน่งต่ำสุดถูกปะ มันก็คือตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งสีแดงตรงนี้ ตรงนี้คืออะไรครับมันก็จะเสมือนว่ามันลงมาจนมาอยู่ตำแหน่งอะไรนั่นเอง ตำแหน่งล่างสุดนี้ถูกปะ ถ้าอย่างนี้ก็เราก็เรียกมันว่าณเดนั้นหรือณวินาทีนั้น มันเป็นมุมเฟสเท่าไหร่ครับกี่องศา สองร้อยเจ็ดสิบองศาเคลียร์ปะ สองร้อยเจ็ดสิบองศามันคือสามเท่าของเก้าสิบหรือถ้าเรานับไปมันคือสามเท่าของอะไรครับพายส่วนอะไร พายส่วนสองนั่นเองครับมันก็คือสามพายส่วนสอง แล้วก็สุดท้ายถ้ามันกลับมาที่เดิม นะสุดท้ายถ้ามันกลับมาที่เดิมก็แปลว่ามันทำไมครับ มันเคลื่อนที่มาจนครบหนึ่งอะไร หนึ่งรอบเก็ตเนาะนะตัวนี้คือตำแหน่งของ Simple Harmonic นะครับ ดังนั้นถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่า อ่าพี่ให้มันเริ่มต้นเคลื่อนที่ดูสีเหลืองนะครับ ดูสีเหลืองนะครับจนมาถึงซักอีนี่แล้วกันเอาตอนเริ่มต้นจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ มันก็จะมาล้อตรงที่ตรงนี้ถูกปะ ใช่ปะนี่คือจุดเริ่มต้นแล้วขึ้นมาที่ตรงนี้นะครับก็มาล้อมาที่ตรงนี้ถ้าล้อมาที่ตรงนี้แล้วพี่วาดรูปนะครับพี่วาดรูปออกมาเป็นรูปนี้ตึง นี่คือ เปรียบเสมือนรัศอะไร รัศมี แต่เวลาเราพูดถึงการกระจัดที่แท้จริงการกระจัดคือตรงไหนน้อง การกระจัดคือตรงไหนต้องวัดจากแนวที่เราเรียกว่าสมะ สมดุลแล้วการกระจัดน้องต้องวัดยังไงที่ตำแหน่งนี้ วัดขึ้นมาเห็นปะจากตำแหน่งสมดุลตัวนี้เราเรียกว่าระยะอะไรครับ ระยะ x เห็นปะจากจุดสมดุลวัดขึ้นมาที่ตำแหน่งสีเหลืองตรงนี้ นี่เขาเรียกว่าการกระจัดหรือ x x นั่นเองนะครับ x อ่าเพราะนั้นถ้าไปตรงล้อกับวงกลมมันคืออันนี้นั่นเองครับแล้วน้องก็จะได้สามเหลี่ยมมุมฉากล้อมาแล้วถ้ามุมตรงนี้มันเบนมาเป็นมุมใดๆสมมุติว่ามันเป็นมุมใดๆพี่ก็ให้มันเป็นมุมไฟใดๆแล้วกันมุมเซตาก็ได้นะครับหรือมุมไฟก็ได้ ไฟ อ่าเป็นมุมนี้ขึ้นมา พอเราได้มุมนี้ขึ้นมาสิ่งที่เราจะได้คืออะไร เราจะได้สามเหลี่ยมรูปนี้ขึ้นมาทันทีว่าจริงๆแล้วระยะนี้ก็คืออะไรน้องด้านเนี้ย x ถูกปะ x อ่าแล้วน้องดูบนจอตอนที่มันไปจากสมดุลได้ไกลสุดเราจะเรียกศัพท์เทคนิคว่าแอมอะไรน้อง amplitude นี่ไง ตอนที่มันกระเด้งไปไกลสุดเนี่ยเราจะเรียกว่า amplitude ซึ่ง amplitude ตรงนี้ดูดีๆทุกคนดูบนจอมันคืออะไรนั่นเองครับรัศอะไร รัศมีดังนั้นรัศมีนี้ก็ต้องค่าเดียวกันเรียกว่า A หรือ am amplitude ครับ โอเคป่ะ อ่าจากตรงนี้ความสูงในแนวดิ่งคือการกระจัด ด้านตรงข้ามมุมฉากคือ ampli amplitude นะครับเพราะนั้นตรงนี้ล้อลงมา step แรกจบแล้วนะครับรู้การบอกตำแหน่งแล้วพอเรารู้การบอกตำแหน่งเรื่องถัดไปที่เราต้องรู้ เรื่องถัดไปที่เราต้องรู้ก็คือเราต้องเซตอะไรครับบอกแล้ว เซตสมการนะครับเพราะนั้นสมการ Simple Harmonic เริ่มจากสมการการกระจัด สมการ Simple Harmonic เริ่มจากสมการการกระจัดสมการการกระจัดมาจากอะไร อ่ามาจากอะไรดูบนจอเลยการกระจัด x เห็นปะ x เพราะนั้นจากสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับ จากสามเหลี่ยมรูปนี้เนี่ยถ้าเราต้องการหามุมไซน์ นี่ทุกคนโยงมานะครับหามุมไซน์ของมุมไฟใดๆ จะเท่ากับข้ามหารด้วย ฉากคือ x ส่วนอะไร x ส่วน a ครับ ถูกปะ x ส่วน a นะ x ส่วน a นะครับ อ่าแล้วทุกคนดูบนจอตามพี่ น้องถ้าตรงนี้เป็น a นะดูบนจอดูบนจอถ้าตรงนี้เป็น a ตัวนี้เป็นมุมเซตา a แต่เข้าหามุมใช้อะไรไซน์หรือ cos cos ตรงนี้จึงเป็น a อะไรครับ a cos phi ติดไว้ก่อนติดไว้ก่อนเขียนไปด้วย โอเคป่ะแต่ถ้าเอาแค่ไซน์ก็คือข้ามหารด้วยฉากปกตินะครับเพราะนั้นสมการนี้เราจึงได้ทันทีว่าถ้าเราอยากจะได้สมการการกระจัดคือ x ที่ นะที่เวลาใดๆ ทุกคนดูบนจอน้องต้องตบอะไรขึ้นไป ตบ a ขึ้นไปครับก็คือ amplitude a แล้วก็ sin ใช่ป่ะ แต่น้องสังเกต sin ในที่นี้น้องต้องรู้ไอ้ตัวนี้ครับตัวไฟ ตัวไฟในที่นี้มันคือมุมใช่ป่ะ นะมันมีค่าเท่ากับโอเมก้าอะไรครับ โอเมก้า t ครับ เพราะจำได้ป่ะโอเมก้าคืออัตราเร็วเชิงมุมเท่ากับมุมที่เปลี่ยนแปลงไปตอนหนึ่งหน่วยเวเวลาเพราะนั้นตัวนี้พี่ก็เลยสามารถเขียนเป็นโอเมก้าอะไรได้โอเมก้า t ได้ นะแล้วตรงนี้ทุกคนโน้ตต่อโอเมก้าคืออะไรครับคือสองพายส่วนด้วยอะไร ส่วนด้วยคาบหรือสองพายอะไร สองพาย f อ่ะจดลงไปนะเพราะนั้นเราจึงได้สมการการกระจัดเรียบร้อย โอเคป่ะหลังจากนั้นเราอยากได้ความเร็วทำไง ความเร็วทำไงสมการความเร็วคือ การกระจัดต่อหนึ่งหน่วยเว เวลามันคือ d อะไรครับ dx by dt ครับ diff เลยครับ diff sin ได้ cos diff cos ได้ ลบ sin อ่าเพราะนั้นทุกคนดูบนจอนะครับ นะน้องตั้ง a ไว้เว้นตรงนี้นิดนึงเร็วดูบนจอก่อนนะอย่าเพิ่งจดนะตั้ง a ไว้เว้นไว้นิดนึง diff sin ได้ cos โอเมก้า t หลังจากนั้นจำไว้ให้ diff ไส้ใน diff โอเมก้า t ได้โอเมก้าจบ นะ diff sin ได้ cos นี่นะ diff sin ได้ cos โอเมก้า t แล้วให้น้อง diff ไส้ diff โอเมก้า t ตัด t ออกได้โอเมโอเมก้า เคปะ จบสมการ v ครับ อ้าวสมการ a คืออะไรครับสมการ a คือ d อะไร dv by d อะไร by dt ครับ อ้าวทุกคนดูบนจอตามพี่อย่าเพิ่งจดอย่าเพิ่งจดโอเมก้า a diff ไซน์ได้ cos diff cos ได้ลบลบไซน์ดูนะ diff cos ได้ลบไซน์โอเมก้า t แต่น้องต้อง diff ไส้โอเมก้า t ได้อะไร ได้โอเมก้าดังนั้นโอเมก้าไปทบโอเมก้าเป็นโอเมก้ากำลังกำลังสองจบ สมการ simple จบแล้วครับ โอเคนะ นะ diff ไซน์ได้ cos diff cos ได้ลบลบไซน์นะครับจำไว้ อันนี้คือแคลคูลัส diff ไซน์ได้ cos diff cos ได้ลบไซน์ อ่าแล้วน้องถ้าน้องอยากทำสมการครอบจักรวาลเนี่ย ข้อสอบออกทุกสถาบันน้องทำงี้ครับทุกคนดูบนจอ ตัวนี้สามารถแปลงเป็นอะไรทุกคนดูบนจอครับ a cos omega t a cos omega t คือด้านนี้ถูกปะ มันคือด้านหนึ่งของสามเหลี่ยมมุมฉาก หรือมันอาจจะเท่ากับ a กำลังสองลบ x กำลังสองถอดอะไร ถอด root เพราะนั้นตรงนี้น้องติดโอเมก้าไว้แล้วตรงนี้คืออะไรครับ a กำลังสองลบ x กำลังสองถอด root ครับจบครับนี่คืออีกฟอร์มหนึ่งของมัน คือติดในรูปฟอร์มสมการการกระจัดไม่ได้เป็นสมการตรีโกณ จบ อ่าแล้วทุกคนดูบนจอครับทุกคนดูบนจอครับ a sin omega t คืออะไร คือ x เพราะนั้นตรงนี้คืออะไรครับ ลบโอเมก้า square แล้ว a sin omega t คืออะไร คือ x ครับลบโอเมก้า square x จบ นี่คือสมการตรีโกณในฟอร์มของการกระจัด หรือในฟอร์มของ x แล้วข้อสอบเนี่ยจะไม่ออกเกินนี้ครับชัวร์ ชัวร์ จะไม่ออกเกินนี้ นะครับ ไม่ว่าสถาบัน PAT สองสถาบันสามัญสถาบัน PAT สามเลยนะครับ โอเคนะอ่าเพราะนั้นจากตัวนี้เราก็เลยสามารถที่จะหาได้แล้วพอได้ตรงนี้อันที่สามที่น้องต้องรู้คือเรื่องอะไรดูบนจอหนึ่งรู้ตำแหน่งสองเซตสมการสามรู้ค่า max ค่าอะไร ค่า max ค่า min อ่ะค่า max ค่า min อยู่ไหนไปดูอันที่สามนะครับ อันที่สามคือค่า max ค่า min ค่า max ค่า min เนี่ยจริงๆแล้วเวลาเราดูหรือเวลาเราเทียบเนี่ยน้องมองง่ายมากเลยนะให้น้องเสมือนว่าน้องเอาสปริงนะครับค่า max หรือค่า min หมายถึงค่า max ค่า min ของอัตราเร็วและความเร่งครับ นะเพราะการขจัดน้องรู้อยู่แล้วถ้าอยู่สมดุลแปลว่าน้อยสุดใช่ปะ ตอนไกลสุดเรียกว่าแอมอะไร amplitude มันรู้อยู่แล้วไงมันไม่ต้องบอก นะแต่การหาค่า max ค่า min ของอัตราเร็วหรืออัตราเร่ง ให้น้องจินตนาการจากมวลติดสปริง ว่าถ้าสมมติว่าตรงนี้คือตำแหน่งสมดุลเดิม แล้วน้องเนี่ยไปทำให้สปริงมันเกิดการสั่นกลับไปกลับมา แบบนี้ กลับไปกลับมาแบบนี้ โอเคนะ ถ้าเราไปทำให้การสั่นกลับไปกลับมาแบบนี้ ช่วยบอกหน่อยว่าตรงกลางหรือด้านข้าง ที่ไกลสุดอะ ความเร็วเป็นศูนย์ช่วยบอกหน่อยเร็ว เวลามันสั่นมันสั่นไงครับ เวลามันสั่นมันสั่นไงครับทุกคนดูบนจอ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกใช่ป่ะเพราะนั้นพอมันไปไกลสุดมันต้องไปทำไมแป๊บหนึ่งก่อนเปลี่ยนทาง หยุดแล้วพอมันไปไกลสุดก็ต้องทำไมแป๊บหนึ่งก่อนเปลี่ยนทางหยุดเพราะนั้นเรารู้ทันทีว่าตรงนี้ V minimum ครับหรือตรงนี้ V เป็นเท่าไหร่ V เป็นศูนย์ เห็นป่ะ V เป็นศูนย์ แล้ว V มากที่สุดเลยต้องอยู่ตรงไหน ตรงกลางเพราะพอมันไปไกลสุดหลังจากนั้นสปริงมันจะลังกลับใช่ป่ะพอลังกลับมันจะยิ่งเร็วขึ้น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 จนเร็วที่สุดที่ตรงนี้ แต่หลังจากนั้นมันดันกดสปริงเข้ากดสปริงเข้ามาเลยถูกหน่วงให้ทำไมลง ช้าลงตรงนั้นดังนั้นตรงนี้จึงเป็น V max ครับ จบครับเห็นป่ะ V max หลังจากนั้นทุกคนดูที่พี่ขีดเส้นใต้ครับ A จะมากที่สุดเมื่อ x ทำไมที่สุดครับน้อง มากสุด เพราะมันแปรผันกันตรงๆเลยเห็นปะ นะจากตัวนี้เราได้ว่า A แปรผันตามขนาดตามอะไรได้เลย ตาม x เลยครับ นะเพราะนั้น x มากที่สุดคืออันนี้ครับเราเรียกว่า ampli อะไร amplitude x มากที่สุดคือ amplitude เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้จึงเป็น a max ครับ a เลยมากที่สุดตามไปด้วย ที่ตำแหน่งซ้ายสุดกับขวาสุด แล้วทุกคนดูบนจอ ถ้า x เป็นศูนย์ a เลยเป็นอะไร ศูนย์เพราะนั้นตำแหน่งสมดุลจึงไม่มีความเร่งครับความเร่งเป็นศูนย์ แล้วน้องขีดเส้นใต้นะ v มากสุดคือตรงกลางนะครับ a มากสุดคือข้างซ้ายสุดกับขวาสุดครับ จากนั้นดูเลยนะครับน้องดูสมการตรีโกณเร็ว v มากสุดเมื่อ cos ตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับหนึ่ง cos ศูนย์เท่ากับหนึ่งใช่ป่ะ หนึ่งคูณโอเมก้า a ได้ โอเมก้า a เพราะนั้น v max คือโอเมก้า a นั่นเองครับ ขนาดนะ ขนาดของ v max คือโอเมก้า a อ้าวแล้วน้องดู a a นี้ครับทุกคนดูบนจอ ตรีโกณมีขนาดมากสุดเมื่อเป็นเท่าไหร่เป็นหนึ่ง ไซน์หนึ่งได้หนึ่ง เลยเท่ากับโอเมก้า square อะไรโอเมก้า square a เครื่องหมายลบแปลว่าทิศตรงข้ามไม่ต้องสนเนาะ ขนาดพอครับเพราะนั้น a max เลยเท่ากับโอเมก้า square a ครับ จบครับ นี่คือขนาดสูงสุด เป็นไงน้องหลักสูตรเร่งรัดหนำใจวะ จบ <laughs> สาม part โอเคนะสาม part นะครับอ่าดูตามการกระจัดให้ดูมุมเฟสให้เป็นศูนย์ เก้า สิบ สองร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยหกสิบ กลับมาที่เดิมโอเคปะ เวลาวัดการกระจัดวัดจากแนวกลาง การกระจัดสูงสุดเรียกว่า amplitude โอเคนะสมการ x คือ a sin อะไรโอเมก้า t แต่ถ้าวันหนึ่งน้องไปเจอ A cos omega t ควรตื่นปะ ไม่ควรตื่น มันก็คือสมการหนึ่งนั่นเองใช่แล้วน้องก็ค่อย diff ครั้งหนึ่งได้ v diff อีกครั้งหนึ่งได้อะไร ได้ a โดย diff sin ได้ cos diff cos ได้ ลบ sin ว่ากันไป แล้วค่าสูงสุดก็คือ v สูงสุด omega a คือข้างหน้านี้เห็นปะ a สูงสุดคือ omega square a ก็คือข้างหน้านี้ v สูงสุดตอนอยู่ตรงกลาง a สูงสุดตอนอยู่ไกลสุด จบ